เปิดคลิปก็ map นี้เป็น map ที่เราจะต้องหาสิ่งผิดปกติ
รีบเปิดประตูเพื่อนรีบเปิดประตู ดูของแหละ
โอเค ตอนนี้ ห้อง แต่จริงๆห้องมันเยอะเกินจริงแหละ
อ๋อไอ้ภูมิตอนนั้นเก้าอี้มันซ้อนกันอยู่ มันซ้อนกันจริง
อืม
ทำไมเรา report แล้วมันไม่เป็นอะไรอ่ะ
น่าจะ bug แหละ
โอวัต
ตาบักเทพเลย นี่อะไร สีเขียว
แก้วน้ำสองตาหนึ่งเก้าอี้สอง
ตาแมวเป้า คอมไม่เปิด
ลูกภูมีสี่ลูกภูมีสี่
อืม
มีคนหนึ่งอัน
อืม
สบู่สองผ้าวาดหลอนๆแล้วก็โครงกระดูก
ตอนนี้ยัง
ลีฟรูปลาเซิร์ฟ
เป็นตอนที่เรายังต้องจำ
ยัง
แชมพู
อยู่
โว้
ต้องจำภาพต้องจำนู่นนี่นั่น
สบู่ หน้ากู สบู่ก้อน
เริ่มแล้ว มันเริ่มแล้ว เริ่มแล้วแต่ยังไม่มีอะไรแปลก ขวาล่างก็คือมันจะ บอก
อุ้ยชิเกียนกูตกใจมึง
ขวาล่างมันจะบอกว่า ความอันตรายของบ้านนะ
มียัง
ยังตอนนี้คือนอนก็คือยังไม่มีอะไรผิดปกติ เรายังเดินสำรวจได้เรื่อยๆ
มีโกโจ
คอมยังไม่เปิด
มีซีกับ
เฮ้ย มันมีห้องใต้ดิน
นี่ไงมันเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
ห้องใต้ดินห้องใต้ดิน
ไหนที่เจ็ด
ตอนนี้มันเริ่มมาแล้ว
บูโรวัต
เอ้า เฮ้ยเมื่อกี้มันเป็นห้องใต้ดินนะเว้ย
เรายังกากอยู่เพื่อนประสบการณ์นี่ไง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 
อุ้ยนี่ไงเก้าอี้ เก้าอี้สูงขึ้น
วัตถุบิดเบี้ยววัตถุบิดเบี้ยว เนี่ย
อันไหนอ่ะ
มันสูงขึ้นมันโดนยืดมันโดนยืดก่อนหน้านี้มันเล็กขนาดนี้
อันไหนคือวัตถุบิดเบี้ยวเอ้ยนี่ถูกถูกถูก
นี่ ตอนนี้เรียบร้อย
แล้วอันไหนคือวัตถุบิดเบี้ยว อันไหน
บิดเบี้ยววัตถุบิดเบี้ยว
อุ๊ย นี่ไง มาละ มาละ เอออันเนี้ย
โอเค อันนี้เป็น วัตถุแปลก
Nothing for อื่นๆแล้วกัน
ไม่พบอะไร
บอกให้พบอะไรได้ไงวะ
แปลกๆมันออกมาแปลก
แปลก
Nothing for
ๆเพื่อนมัน level up แล้วเพื่อน เลเวลมัน up ขึ้นมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทีวีไปไหน
อุ้ยอุ้ย intruder intruder 100%
ทำไมอ่ะ
เนี่ยมาดูดิ เนี่ยอยู่ห้องดูหนัง
โอ้ยเฮียอะไรวะน่ะ
intruder intruder
มึงใช่ไหมที่เป็นคนวาดรูปข้างล่างอ่ะไอ้เฮีย
แล้วคือไปปิดหน้ามาด้วยนะ
เอา
เอ้า มันบอก nothing for แต่ว่าชิคเก้น
ฮะ
report อะไร
วัตถุเพิ่มขึ้นเว้ยหมอนเยอะกว่าเดิมปกติ
เพื่อน
อะไร
กูว่าเราต้องลงไปดูข้างล่างบ้างแล้วล่ะ
มันคืออะไรมันมีอันนี้เพิ่มขึ้นอ่ะ
อืม อือฮึ อือฮึอือฮึ ใครมันมา
ทำไมนะเดี๋ยวกูกดให้
อาบน้ำตรงนี้วะ ทำไมมีผ้าเช็ดตัว Nothing for what movement ก็ได้ Nothing for มันใช่เหรอวะ
มันปกติไหมเนี่ยที่มันมี
วัตถุยืดคือไหนวะ
นี่ตู้ไฟเจอแล้วตู้ไฟ
ภูมิมันสีแดง
เจอตู้ไฟแล้ว
ไหนอ่ะ
พวกแกมาดู
เจอตู้ไฟ
อยู่ไหนเก้นอยู่ไหน
ตรงนี้เวลเวลเวลมาดูตรงนี้หน่อยเวล
โอ้
มันต้อง report เหรอวะ
ภูมิมึงอยู่ไหนภูมิ
เนี่ยอยู่ห้องน้ำชั้นล่าง มันต้อง report ไง report ออกแล้ว ไอ้สัตว์สบู่ยืดยาวผีกระหังเลย เมื่อกี้สบู่ยืดกับผ้าเช็ดตัว นึกว่า star object
โอ้
ไปละไปละ
แล้วมีท่าตรงนี้ด้วยเหรอภูมิ
ผ้าไหน เออ report อันโดนผีหลอกอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยกูโดนแดก
โอ้ย